แรงบิดจริงคุณภาพเกินราคาไปแล้วนะครับ ตัวนี้บล็อกไฟฟ้าไร้สายของRYOKUเดี๋ยวมาดูกันผมจะทดสอบการขันด้วย 600 นิวตันเมตรนะครับนี่นะทำการตั้งแล้วเดี๋ยวมาอัดน็อตกันครับนะแล้วมาดูว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะขันออกหรือเปล่านะครับก่อนอื่นก็จะใช้เป็นประแจปอนแบบดิจิตอลนะครับขันกับด้ามยาวๆแบบนี้อัดน็อตเบอร์ 29 เบอร์ 30 นี่ครับนะให้มันไปถึง 600 นิวตันเมตรครับตรงเนี้ยมันจะใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นนะครับในตอนถัดๆไปเนี่ยผมก็จะตัดในส่วนนี้ออกไปนะเพื่อทดสอบให้ดูนะครับว่าบล็อกไฟฟ้าไร้สายตัวเนี้ยสามารถขันนะครับออกได้กี่นิวตันเมตรนะครับก็อ่ะนี่ประมาณ 600 นิดๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบที่ระดับนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบดิจิตอลนะมันค่อนข้างที่จะ sensitive นิดนึงนะครับมาทำการถอดขันออกกันนะครับผมจะกดเป็น step step นะเพราะว่าการกดแช่เนี่ยมันจะทำให้ตัวเครื่องได้รับการเสียหายนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนี่ โอเคไม่ฝืนนะครับ600 นิวตันเนี่ยไม่ออกเดี๋ยวลองลดลงมาที่400ดูนะครับอ่ะ410กว่านิวตันเมตรนะครับมาลองดูกันคือผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะออกนะครับประมาณ400กว่านิวตันเมตรเพราะผมเคยทดสอบ STR ที่400 นิวตันเมตรนะครับเอาออกได้สบายแน่นอนเนี่ยออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลองเพิ่มเป็น500 นิวตันเมตรดูนะครับนี่500 นิวตันเมตรอ่ะเกินมานิดนึงไม่เป็นไรนะครับเนี่ยสำหรับบล็อกไฟฟ้าไร้สายงบ1ใบเทาพี่นะเน้นว่างบ1ใบเทาได้แบตเตอรี่2ก้อนครับขันออกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ คือเราไม่ต้องกดย้ำเขานานๆครับกดเป็น step step ให้เขาค่อยๆเคาะออกมาเนี่ยจะออกได้ดีกว่าแบบนี้เลยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการทดสอบบล็อกไฟฟ้าไร้สายครับ500 นิวตันเมตรกับงบ1ใบเทามีของแถมมาให้นะครับชุดจับดอกสว่านดอกไขควงตะขอนะครับสายสะพายแล้วก็มีแท่นชาร์จแบบ fast charge นะครับแบตเตอรี่2ก้อนนะเนี่ยใช้งานได้ดีแบบนี้กดสั่งกันได้เลยครับ